และลำดับต่อไปค่ะ พร้อมกันแล้วค่ะ กับลำดับที่ 12 ค่ะ ของ section 011 ค่ะ กับโชว์ Zero Risk ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยค่ะ
ฉันชอบเพลอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คนรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหมคำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง
มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่ยังเปิดเผยไม่ได้ มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน แต่ไม่รู้เธอบอกเธอได้อย่างไร
ฉันว่าเราเข้ากันได้ดี แต่ฉันยังไม่คบเธอหรอก baby no no
ฉันอาจจะดูไม่เหมือนใครใครเหมือนคนที่ชอบทำลายใจ
โทษที่ฉันไม่ง่ายขนาดนั้น
ชอบทำอะไรที่ฉันนั้นมีความสุขทั้งที่ใจเธอเองร้ายที่สุดชอบทำเป็นดีฉันน่ะตายใจตายใจให้ฉันนั้นเป็นเหยื่อรายต่อไป
คุยกับฉันแต่เธอน่ะคิดถึงหน้าใครฉันรู้ว่าใครเธอมันรัก
Just a liar, โชคร้ายที่เธอร้ายกว่า
Lie oh liar โชคร้ายที่เธอร้ายกว่า
เอโย listen แค่รู้ไว้ว่าฉันก็ไม่ใช่คนดีแต่เทียบกับเธอฉันก็ดูดีทันทีคุยกันก็คิดว่าเราเข้ากันดี ดีไม่จริง
ฉันโดนเธอหลอกฉันไม่ได้แค่สนิทและต้องเอามาคิดฉันว่าสนิทก็ฉันว่าเอา wish
เพื่ออะไรในเมื่อใจของเธอข้างในมีแต่เขา no no
ไหลโอไล โชคร้ายที่เธอร้ายกว่า
ว่า
โอไล โชคร้ายที่เธอร้ายกว่า
ทำไมเธอคิดว่าง่ายที่จะสอนเขาไว้ได้แค่อยากได้ฉันหรือแค่เขาลาโอ้โอ้
เธอไม่ได้แค่ใครแต่เธอสงสารเขาหน่อยก็ได้
ก็เธอรักฉันขึ้นมาเขาจะทำยังไง
It's just a liar โชคร้ายที่เธอร้ายกว่า
Lie oh liar โชคร้ายที่เธอร้ายกว่า
ว้า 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 โอ้ liar โชคร้ายที่เธอร้ายกว่า Liar.
เธอเป็นไงฉันรู้อยู่ทำอะไรก็รู้อยู่มีความสุขที่ได้ดูความเจ็บปวดที่เธอทำฉัน
I've been trying to call you เพื่อจะบอกว่าฉันจดจำวันที่เธอทำร้ายกันวนและเวียนอย่างนั้น
เคยทรมานแต่ฉันเริ่มด้านชา เคยภาวนาแต่ฉันเริ่มระอา ยิ่งเธอทำร้ายยิ่งดูน่าเวทนา ช่วยเธอไม่เจ็บกว่านี้เพราะฉันยังมีเวลา
ดึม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 
คำรุนแรงที่ชอบบอกคำโกหกที่ชอบหลอกเธอคงจำไม่ได้หรอกก็โลกใบนั้นไร้สิ่งใด
เธอบอกเธอรักฉันจริงแต่ทำลายทุกๆสิ่งคำที่บอกว่ารักจริงหลอกตัวเองหรือไง เคยทรมานแต่ฉันเริ่มเดินชา เคยภาวนาแต่ฉันเริ่มระอา ยิ่งเธอทำลายดูน่าเวทนา
ช่วยเธอไม่เจ็บกว่านี้เพราะฉันยังมีเวลา
ดึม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 
แต่พูดว่าฉันต้องการ เธอจังสำคัญตัวเองผิดไปแล้วมั้งบอกใครต่อใครว่าฉันจะพังมันตัวเธอเองหรือเปล่า เธอพูดว่าฉันต้องการเธอจังสำคัญตัวเองผิดไปแล้วมั้งบอกใครต่อใครว่าฉันจะพังมันตัวเธอเองหรือเปล่า
ดึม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 
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือ Zero Risk ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์บอยสรันพงษ์ให้คำแนะนำแก่น้องๆด้วยค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่เป็นโปรเจกต์มหาวิทยาลัยปี2นะครับดีมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าการร้องอย่างเงี้ยผู้หญิงเสียงหวานมากคนแรกเสียงหวานแบบเพราะมากนะครับแล้วก็พอต่อมามาเจอเสียงประสานที่แบบโหเสียงกลมกล่อมมากแต่ละคนร้องมาแล้วแน่นนะครับประสานค่อนข้างดีเลย groove นะครับดีมากการร้องในจังหวะก็คือมีความคมของคำแต่ละคำนะครับแล้วก็คำมีความชัดเจนดีนะครับถึงแม้ว่ามันจะเร็วนะทำได้ดีมากเลยนะครับโฟกัสของแต่ละคนคมมากนะครับมี character ของตัวเองในขณะที่ อยู่แต่ละคนนะครับดีนะครับ แล้วก็ทีมเวิร์กดีมาก energy ในการสื่อสารดีมากการวางไฟอะไรอย่างเงี้ยดีนะครับรู้สึกว่ามันให้ความร้อนแรงแล้วก็เหมาะสมดีนะครับ การเต้นนะครับโอ้โหโปรมากจริงๆคิดว่าซ้อมมาจะถามว่าซ้อมมา เอางี้ดีกว่าซ้อมมาดีมากมันเป๊ะมากนะครับ แล้วก็ที่เขาบอกว่าหล่อมากหล่อมากตอนแรกก็บอกเอ้ยใครยังไม่ทันเห็นเลยไม่หล่อมากอ๋อเห็นแล้วโอ้โหแบบทุกคนนะทั้งหน้าตาดีนะครับทั้ง ผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับแล้วก็การแสดงค่อนข้างดีนะครับฉากนะครับร้อนแรงนะครับ สุดยอดมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณคำแนะนำจากท่านคณะกรรมการด้วยค่ะและขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ Zero Risk ค่ะ ผ่านไป 12 ลำดับกันแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ อยากดูอีกไหมคะ เราเหลืออีกแค่ 5 โชว์แล้วนะคะเชื่อว่าน้องๆเนี่ยเตรียมตัวกันอยู่แบบ ขมักเขม้นกันอย่างแน่นอนแล้วโอ้โห prop เยอะมากอย่างที่เห็นว่า prop เยอะมากโชว์ใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ นี่แค่ฝีมือเด็กปี 2 เพียงเท่านั้นนะคะ ทีสิทธิ์โอ้โหเท่าทีสิทธิ์เห็นไหมล่ะ